สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูแอนนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำการติวข้อสอบกันนะคะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ หนึ่ง ได้แก่สมุดสำหรับจดบันทึกข้อมูลนะคะ สอง ปากกาหรือดินสอก็ได้นะคะสำหรับไว้เขียนนะคะ และ สาม ก็คือการเตรียมใจให้พร้อมนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มฝึกการทำข้อสอบกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะเป็นการทดลองนะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ดูนะคะ เขาบอกว่าแป้งนำหลอดยาสีฟันชนิดเดียวกันนะคะลูกขนาดเท่ากัน ทดลองให้ความร้อนเป็นเวลาเท่ากัน ที่ระยะห่างระหว่างหลอดยาสีฟันกับเปลวไฟก็เท่ากันด้วยทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะคะ ตามภาพการทดลองนี้เลยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป สิบ นาที เปิดฝาหลอดยาสีฟันออกพร้อมกันทั้ง สี่ หลอด ยาสีฟันจากหลอดใดออกมามากที่สุด ออกมามากที่สุดนะคะลูก เพราะเหตุใด ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า A เพราะได้รับความร้อนมากที่สุด ทำให้อากาศขยายตัวมากขึ้น ดันยาสีฟันออกมามากที่สุด B เพราะว่าได้รับความร้อนที่พอเหมาะ ทำให้อากาศมีแรงดัน ที่จะแรงที่จะดันยาสีฟันออกมามากที่สุด ต่อไป C เพราะได้รับความร้อนน้อยที่สุด ทำให้อากาศเกิดการบีบอัดและดันยาสีฟันออกมามากที่สุด และ D นะคะ เพราะได้รับความร้อนน้อยที่พอเหมาะ ทำให้อากาศเข้าไปแทนที่ยาสีฟัน และดันยาสีฟันออกมามากที่สุด อ่า ข้อใดที่จะดันยาสีฟันออกมามากที่สุดเรามาดูนะคะ ข้อนี้ง่ายมาก สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นว่า ทุกอย่างมันเท่ากันหมดเลย แต่สิ่งที่ไม่เท่ากันคือเปลวไฟนั่นเองนะคะ นักเรียนดูเปลวไฟของชนิด A B C และก็ D นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะลูก แล้วนักเรียนตอบครูในใจสิคะว่า หลอดไหนชนิดไหนที่มันจะออกมามากที่สุด ข้อนี้คือง่ายที่สุดเลยก็คือหลอด A นะคะ เพราะว่าสังเกตว่าเปลวไฟเยอะที่สุดแสดงว่าความร้อนก็มากที่สุดด้วยนะคะอ่าแล้วความร้อนนี้ทำให้อากาศภายในนะคะของหลอดยาสีฟันในนี้ มันเกิดการขยายตัวนะคะ แล้วก็จะมีแรงนะคะดันยาสีฟันออกมามากที่สุดนะคะ ส่วนข้อที่สอง สาม และสี่นะคะ หลอดยาสีฟัน B C และ D นะคะ ได้รับความร้อนน้อยกว่าหลอดยาสีฟัน A นะคะ จึงมีแรงดันภายในหลอดยาสีฟันที่มันน้อยกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมาก สังเกตแค่ความร้อนที่มากกว่านั่นเองนะคะทำให้เกิดการขยายตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่งหลอด A นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะเป็นการทดลองเกี่ยวกับการจมแล้วก็การลอยนะคะ เขาบอกว่าปณิตานะคะนำกระทะที่ใช้แล้วไปล้าง และได้สังเกตเห็นว่าน้ำมันพืชลอยน้ำจึงออกแบบการทดลองโดยการนำสิ่งของที่มีอยู่ในครัวนะคะ มาใส่ลงในน้ำแล้วได้ผลดังตารางนะคะ การจมนะคะกับการลอยมีลักษณะที่แตกต่างกันยังไง การจมก็คือถ้าสิ่งของนั้นนะคะ ต้องมีน้ำหนักมากกว่าน้ำจึงทำให้น้ำมันไม่สามารถพยุงได้ทำให้วัตถุนั้นจมนั่นเองอ่าต่อไปการลอย สิ่งของนั้นจะต้องมีน้ำหนักเบาใช่ไหมคะ เบากว่าน้ำทำให้น้ำน่ะสามารถพยุงเอาไว้ได้ทำให้วัตถุนั้นมันลอยน้ำได้อ่ะปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อการจมและการลอยของวัตถุนะคะ นักเรียนมาดูภาพที่ครูยกตัวอย่างให้ข้างบนนี้นะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการลอยและการจมของวัตถุนะคะ ก็คือความหนาแน่นของวัตถุแต่ละชนิดนะคะ จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะคะ ถ้าสมมุติว่าวัตถุมีความหนาแน่น วัตถุมีความหนาแน่น น้อยกว่าน้ำหรือของเหลวนะคะ วัตถุนั้นจะลอยอ่าถ้ามันน้อยกว่านะคะ วัตถุนั้นจะลอยอ่าแต่ถ้าวัตถุนั้นมีความหนาแน่นเท่ากับน้ำหรือเท่ากับของเหลว วัตถุนั้นจะปริ่มบนน้ำหรือปริ่มของเหลวนั่นเอง ปริ่มก็คือเท่ากันนะคะลูก และอันที่สามถ้าวัตถุนั้นมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลว หรือน้ำวัตถุนั้นจะจมนั่นเองนะคะ อันนี้คือการจมและการลอย เรามาดูนะคะสิ่งที่นำมาทดลองก็คือน้ำตาล จากการทดลองพบว่าน้ำตาลจมน้ำแสดงว่าน้ำตาลมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนั่นเองใช่ไหมคะน้ำตาลมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ น้ำมันพืช เมื่อนำลงไปใส่ในน้ำปรากฏว่ามันลอยน้ำแสดงว่ามันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำทำให้น้ำสามารถพยุงมันได้ใช่ไหมคะ ต่อไปฝาขวดน้ำพลาสติกมันลอยน้ำได้แสดงว่ามันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำใช่ไหมคะ จานโฟมนะคะลอยน้ำได้แสดงว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำตะเกียบพลาสติกอ่านำมาใส่ในน้ำปรากฏว่ามันจมแสดงว่ามีความหนาแน่น ความหนาแน่นเป็นยังไงคะ มากกว่าน้ำไม่สามารถพยุงได้ทำให้มันจมนั่นเอง อันสุดท้ายช้อนสแตนเลสเอามาใส่ลงในน้ำปรากฏว่ามันจมแสดงว่ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ น้ำไม่สามารถพยุงได้นั่นเองนะคะอ่าข้อใดสรุปผลการทดลองของปานิตาได้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าน้ำตาลและช้อนสแตนสแตนเลสจมน้ำ เนื่องจากมีน้ำหนักน้อยกว่าแรงพยุงของน้ำใช่ไหมคะ ถ้าจมน้ำแสดงว่ามันต้องมากกว่าหรือน้อยกว่า ต้องมากกว่านั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกไหม ไม่ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่สองเขาบอกว่าน้ำมันพืชและฝาขวดน้ำพลาสติก น้ำมันพืชและฝาขวดน้ำพลาสติกลอยน้ำ เนื่องจากมีความหนาแน่นมากกว่าแรงพยุงของน้ำใช่ไหมคะ ถ้ามากกว่ามันเป็นยังไงลูก มันต้องจม แสดงว่าความหนาแน่นมันจะต้องเป็นยังไง ถึงจะลอยน้ำได้ความหนาแน่นมันต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่านั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้กล่าวถูกต้องไหม ไม่ถูกนะคะ ไม่ใช่มากกว่านะคะ มันต้องน้อยกว่า เนาะ ต่อไปข้อที่สามเขาบอกว่าฝาขวดน้ำพลาสติกและจานโฟมลอยน้ำ เนื่องจากมีน้ำหนักมากกว่า อีกแล้ว ถ้าน้ำหนักมากกว่าแสดงว่ามันต้องจม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดเหมือนกันนะคะ มันต้องมีความหนาแน่นน้อยกว่าถึงจะลอยน้ำได้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ตะเกียบพลาสติกและช้อนสแตนเลสจมน้ำ สองอันนี้จมน้ำ เนื่องจากมีความหนาแน่นมากกว่าจมน้ำ จึงจมน้ำใช่ไหมคะ มากกว่าทำให้จมน้ำใช่ไหม อ่า ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องตอบข้อที่สี่นั่นเองค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ครูอยากให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนสิ่งที่เด็กๆบันทึกลงในสมุดนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำการทดสอบนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการทบทวนความรู้นะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปทดสอบก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ